สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเซียนทองคำนะครับ รายการที่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับทองคำนะครับ ที่ตรงไปตรงมาที่สุดนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันในเรื่องของการเทรดทองนะครับ ว่าการเทรดทองนะครับ มันคืออะไรนะครับ และมีแบบไหนบ้าง และแต่ละแบบเนี่ยมันเหมาะกับใครบ้างนะครับผม โดยการเทรดทองนะครับทุกวันนี้เนี่ยเป็นที่นิยมมากนะครับ เพราะว่าตลาดทองเป็นขาขึ้นนะครับผม และหลายๆคนเนี่ยก็เข้ามาลงทุนในตลาดนี้กันเยอะขึ้นนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของการเทรดนะครับ โดยการเทรดทองนะครับผมมันจะแบ่งออกเป็น สาม แบบหลักๆนะครับที่นิยมกันในประเทศเรานะครับ ก็คือ หนึ่ง ก็คือการเทรดแบบออนไลน์นะครับ หรือเทรดทองผ่านตัวของโบรกเกอร์ที่อยู่ในประเทศไทยของเรานะครับ อย่างเช่นฮั่วเซ่งเฮง แม่ทองสุก ออซิริส วาย แอล จี Aurora Intergo พวกนี้นะครับผม อันนี้ก็คือการเทรดทองออนไลน์ที่เราเห็นกันอยู่ทั่วไปนะครับ แล้วก็แบบที่สองครับก็คือที่เขาเรียกว่า Gold Future นั่นเองนะครับ และก็แบบสุดท้ายครับ หรือที่เราเรียกกันว่าเทรดแบบ ซี เอฟ ดี หรือว่าเทรด Spot นั่นเองนะครับ โดยทั้งสามแบบนี้ผมบอกเลยว่ามันต่างกันมากๆนะครับผม แล้วก็อาจจะเหมาะกับนักลงทุนเนี่ยที่แตกต่างกันด้วยนะครับผม มาเริ่มกันที่ตัวแรกก่อนนะครับ ก็คือการเทรดทองออนไลน์หรือว่าเทรดทองไทยของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งการเทรดทองไทยของเรานะครับ ก็จะมีโบรกเกอร์ให้เลือกมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแม่ทองสุก ห่วงฮั่วเซ่งเฮง ออซิริส ออโรล่า วาย แอล จี อินเตอร์โก นะครับ มีเยอะเลยนะครับ แต่ว่าในคลิปนี้ผมขอยกตัวอย่างเป็นของฮั่วเซ่งเฮงแล้วกันนะครับ ซึ่งถ้าเราจะเทรดนะครับ โดยส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะมีขั้นต่ำอยู่ที่ ห้า บาทนั่นเองนะครับ แปลว่าเราจะต้องใช้เงินลงทุนเนี่ยประมาณ สองแสนห้าหมื่น บาทขึ้นไปเลยนะครับ ในการเทรดครั้งหนึ่งนะครับ และการเทรดครั้งหนึ่งเนี่ยเราจะทำกำไรยังไงและได้กำไรเท่าไหร่นะครับ ก็คือเราจะได้กำไรตรงที่ เวลาที่เราเทรดนะครับ สมมติทองขึ้นไป หนึ่งร้อย บาท เราก็จะได้กำไรทันที หนึ่งร้อย บาท ต่อน้ำหนักทอง หนึ่ง บาทนะครับ แต่ขั้นต่ำมันคือ ห้า บาทใช่ไหมครับ แปลว่าถ้าทองขึ้นไป หนึ่งร้อย บาท เราก็จะได้กำไรทีหนึ่ง ห้าร้อย บาทเลยนะครับ ใน หนึ่ง วันนะครับผม สมมุติทองนะครับขึ้นไปอย่างช่วงนี้นะครับ ทองขึ้นลงวันละพันนะครับ แปลว่าถ้าทองขึ้นวันหนึ่ง หนึ่งพัน แล้วเราขายทำกำไรไปเนี่ย เราก็จะได้กำไรทีเดียว ห้าพัน บาทต่อวันเลยนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือเรียกได้ว่าเป็นอีกทางหนึ่งในการทำกำไรจากการ ซื้อทองคำแท่งแล้วก็ขายทองคำแท่งนะครับ หรือเป็นการเทรดระยะสั้นนั่นเองนะครับผม โดยข้อดีของการเทรดทองไทยนะครับ ก็คือถ้าเราคาดการผิดทางนะครับ เช่นเราคิดว่ามันจะขึ้นใช่ไหมครับผม โดยส่วนใหญ่ก็คือเราซื้อเพื่อหวังว่ามันจะขึ้น แต่ทองมันดันลงมา อันนี้ไม่เป็นไรครับ เราสามารถที่จะไปรับทองจริงมาไว้ก่อนได้นะครับ และเมื่อทองมันกลับไปที่ราคาเดิม เราก็ค่อยตัดสินใจอีกทีว่าเราจะขายหรือว่าเราจะเก็บไว้นั่นเองนะครับ อันนี้คือข้อดีของทองไทยนะครับ ก็คือสามารถที่จะรับเป็นทองคำจริงๆได้นั่นเองนะครับ ทีนี้หลายคนอาจจะงงระหว่างเรื่องของการเทรดทองกับออมทองนะครับ อย่างในแอป GoNow ของฮั่วเซ่งเฮงเนี่ยเขาก็จะเอาสองอย่างนี้มารวมไว้ในแอปเดียวเลยนะครับ ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าถ้าใครที่อยากเทรดเป็นก้อนได้กำไรทีเดียวเยอะๆนะครับ ผมแนะนำว่าให้เทรดเป็นตัวของ การเทรดทองคำออนไลน์ไปเลยนะครับ ส่วนใครนะครับที่อยากเทรดจำนวนเงินน้อยๆนะครับ เช่น หนึ่งพัน บาท สองพัน บาทนะครับผมก็เลือกเป็นแบบออมทองก็ได้นะครับ ตัวนั้นสามารถที่จะเทรดทองได้เหมือนกัน แล้วก็ถ้าเราคาดการผิดนะครับ เราสามารถที่จะไปรับทองจริงได้เหมือนกันนะครับผม แต่ถ้าโดยความเห็นส่วนตัวของผม ผมมองว่าการออมทองนะครับ และเอามาเทรดเนี่ย มันจะเป็นคนละวัตถุประสงค์กันนะครับ การออมทองก็คือการที่เราออมเพื่อที่จะได้รับทองคำจริงๆนะครับ โดยที่เราจะไม่สนนะครับว่าเราจะซื้อราคาไหนขายราคาไหน แต่เราต้องการต้นทุนเฉลี่ยของมันนะครับ เพื่อจะเก็บเป็นทองคำแท่งนะครับ เป็นการฝึกวินัยในการออมของเรานะครับ อันนั้นคือจุดประสงค์ของการออมทองนะครับ แต่ถ้าเราเอาออมทองมาผสมกับเทรดทองเนี่ยมันจะมั่วไปหมดนะครับ คือเราเห็นกำไรนิดๆหน่อยๆ เราก็จะปิดทำกำไรปิดทำกำไรไปอย่างนั้น มันจะคนละวัตถุประสงค์กันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะให้ผมแนะนำผมแนะนำว่าไปเทรดทองเลยดีกว่า ส่วนออมทองเนี่ยออมเพื่อรับทองจริง โดยที่เราไม่ต้องไปสนใจราคาของมันนะครับ อันนี้ก็คือตัวของเทรดทองคำออนไลน์นะครับ ซึ่งก็มีหลายโบรกเกอร์ให้เลือกเลยนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆพี่ๆนะครับว่าจะเลือกของตัวไหนนะครับ ผมไม่ได้มีตัวที่แนะนำเป็นพิเศษนะครับ แต่ว่ามันจะมีข้อเสียอยู่นะครับสำหรับการเทรดทองไทยก็คือเรื่องของค่าเงินบาทนั่นเองนะครับ มันก็จะมีหลายรอบอยู่เหมือนกันนะครับ ที่ทองคำโลกนะครับขึ้นไปแล้วแต่ทองคำไทยเนี่ยไม่ขึ้นหรือขึ้นน้อยนะครับ เพราะว่าค่าเงินบาทของเราแข็งค่านั่นเองนะครับ ถ้าค่าเงินบาทของเราแข็งค่านะครับ หรือค่าที่เรียกว่า ยู เอส ดี ทับ ที เอช บี นะครับ ถ้าตัวนี้เนี่ยมันเกิดการตกลงมานะครับ หรือเรียกว่าบาทแข็งนั่นเองนะครับ มันก็จะเป็นอุปสรรคนะครับทำให้ทองคำไทยของเราเนี่ย ราคาไม่ไปไหนนั่นเองนะครับ ต่อให้ทองคำโลกขึ้นได้เยอะ แต่บาทแข็งมากๆเนี่ย มันก็ทำให้ทองของเราเนี่ยราคาขยับไปได้ไม่ไกลมากพอนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นอุปสรรคสำหรับตัวการเทรดทองไทยนะครับ ก็คือเรื่องของค่าเงินบาท อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับ ในเรื่องของการเทรดที่เราต้องดูเลยก็คือเรื่องของ ความต่างระหว่างราคาซื้อและราคาขายนะครับ โดยเฉพาะคนที่ต้องการที่จะทำกำไรระยะสั้นนะครับผม ซึ่งราคาที่ต่างกันนะครับ ระหว่างราคาซื้อและราคาขายเนี่ยเขาจะเรียกกันว่าค่าสเปรดนั่นเองนะครับ หรือเอาง่ายๆนะครับ มันก็คือค่าบล็อกหรือว่าค่ากำเนิดนั่นแหละนะครับ ถ้าใครที่เคยลงทุนในทองคำแท่งหรือทองรูปพรรณน่าจะคุ้นกับค่าบล็อกใช่ไหมครับ เอาตรงๆค่าค่า ส่วนต่างระหว่างราคาซื้อกับราคาขายนะครับ ที่เราเห็นกันในเว็บเนี่ย เวลาที่เราเทรดจริงนะครับ มันก็คือค่าบล็อกนั่นแหละนะครับ ยิ่งมันห่างกันมากนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้ามันห่างกันเป็นร้อยเนี่ย แปลว่าถ้าเราซื้อแล้วเราขายทันที เราจะขาดทุนทันทีหนึ่งร้อยบาทนะครับ เพราะฉะนั้นทองมันจะต้องขึ้นไป หนึ่งร้อย อันนี้ยังไม่กำไรนะครับ ถ้าทองขึ้นไป หนึ่งร้อย ต้องขึ้นไป สองร้อย ครับ เราถึงจะเริ่มกำไร หนึ่งร้อย บาทนะครับ เพราะว่ามันมี spread อยู่ หนึ่งร้อย นั่นเองนะครับ เวลาที่เราซื้อ อันนี้ก็คือตัวของทองคำไทยนะครับ ซึ่งข้อดีของมันก็คือเราสามารถที่จะไปรับนะครับผมทองคำจริงได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีกฎหมายคุ้มครองกำหนดอะไรเรียบร้อยนะครับ คือถูกต้องตามกฎหมายในประเทศไทยแน่นอนนะครับ อันนี้คือการเทรดทองไทยนะครับที่เป็นเทรดแบบออนไลน์นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเหมาะกับมือใหม่นะครับที่อยากที่จะเทรดทอง อยากลงทุนทองนะครับ เพราะว่าการถือทองไว้เฉยๆต้องบอกเลยนะครับว่ากำไรของมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับ ถ้าเทียบกับการลงทุนประเภทอื่นๆ การถือทองไว้เฉยๆยิ่งถือไว้นานเนี่ยเงินเฟ้อมันก็จะกินกำไรของเราไปด้วยนั่นเองนะครับ ตัวต่อมานะครับก็คือตัวของ Gold Future นั่นเองนะครับ หรือที่เรียกกันว่า ที เอฟ อี เอ็กซ์ นะครับ ซึ่งตัว Gold Future นี้ต้องบอกก่อนนะครับว่ามันสามารถทำกำไรได้ทั้งฝั่งของทองขาขึ้นและขาลงเลยนั่นเองนะครับ จะไม่เหมือนกับเทรดทองไทยอันแรกนะครับ อันนั้นเนี่ยเราจะสามารถทำกำไรได้แค่ฝั่งของขาซื้อนะครับ ก็คือ ซื้อเพื่อหวังที่มันจะขึ้นนะครับ เวลาที่ทองลงเนี่ยเราไม่สามารถทำอะไรได้นะครับ แต่ Gold Future นะครับเราสามารถที่จะทำกำไรฝั่งขาลงได้ หรือที่เขาเรียกกันว่าการเล่น short นั่นเองนะครับผม โดยเวลาที่เรา short ทองนะครับ ก็คือการที่เราเก็งว่าทองคำเนี่ยจะมีการปรับตัวลดลง เช่นทองคำนะครับ ปรับตัวลดลง สองร้อย บาทนะครับ อันนี้เราก็จะได้กำไรจากการ short ทองทันทีนะครับ สองร้อย บาทนะครับ โดยการเทรดแบบ future นะครับ เราไม่สามารถที่จะรับทองจริง ๆ ได้นะครับ แปลว่าถ้าเราคาดการทิศทางทองผิดเนี่ย มันคือการขาดทุนอย่างแท้จริงนะครับ อย่างเช่นผมเนี่ยเข้าไป short ทองนะครับ หวังว่าทองมันจะลงมา สองร้อย บาทหรือ หนึ่งพัน บาทอะไรก็ตามนะครับ ตามนักวิเคราะห์ สมมุติว่ามันไม่ลงนะครับ แล้วมันก็ขึ้นไป หนึ่งพัน บาทเนี่ยนะครับ แล้วมันไม่ลงกลับมาอีกเลยเนี่ย สถานะ short ของผมนะครับ ก็จะต้องปิดไปแล้วก็ยอมรับผลการขาดทุนไปนะครับ ผมมันขึ้นไปเท่าไหร่ผมก็ขาดทุนเท่านั้นแหละนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับการที่เรา เทรดทองแบบที่เขาเรียกว่าเทรดแบบ future หรือว่าเป็น ที เอฟ อี เอ็กซ์ เนี่ยเราจะต้องมีความรู้พอสมควรนะครับ มากขึ้นมามากกว่าการเทรดทองไทยแบบปกติแล้วนะครับ เพราะว่ามันคือการซื้อขายทำกำไรกันแบบ ระยะสั้นแล้วก็ไม่สามารถที่จะรับทองจริงได้ และเป็นการขาดทุนจริง ๆ นะครับ แต่ข้อดีของการเทรดแบบ future เนี่ยก็มีอยู่นะครับ ก็คือเขาจะให้เลเวอเรจของเรามานั่นเองนะครับ ก็คือเราจะใช้เงินลงทุนที่น้อยกว่าเมื่อเทียบกับผลตอบแทนนะครับ โดยเขาจะมีอยู่ สอง สัญญาก็คือตัว สิบ บาทกับ ห้าสิบ บาทนะครับ ฟังดูเนี่ยทำไมมันต้องซื้อทีเดียว สิบ บาท ดูเหมือนว่าจะใช้เงินเยอะกว่าตัวของ ตัวเทรดทองตอนแรกใช่ไหมครับ ที่ใช้ขั้นต่ำแค่ ห้า บาท แต่ตัวนี้ขั้นต่ำเป็น สิบ บาท ก็คือจะต้องใช้เงินลงทุนขั้นต่ำ ห้าแสน หรือเปล่านะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถใช้เงินลงทุนแค่ ห้าหมื่น บาทแค่นั้นนะครับ ในการเทรดทองคำสิบ บาท เป็นเพราะว่าเขาให้เลเวอเรจหรือว่าเครดิตของเรามานั่นเองนะครับ ก็คือเราสามารถใช้เงินลงทุนขั้นต่ำที่ สิบ เปอร์เซ็นต์ ของสัญญาได้นะครับ ก็คือสัญญามูลค่า ห้าแสน เนี่ยเราใช้เงินลงทุนขั้นต่ำแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ห้าหมื่น บาทนั่นเองนะครับในการเทรด เพราะฉะนั้นสมมุติว่าผมใช้เงิน ห้าหมื่น บาทในการเทรด แต่ทองคำเนี่ยขึ้นไป หนึ่งร้อย บาทนะครับ และขั้นต่ำเนี่ยมันคือ สิบ บาทใช่ไหมครับ ผมก็จะได้กำไรทันที หนึ่งพัน บาทนะครับ โดยที่ใช้เงินลงทุนแค่ ห้าหมื่น ต่างกันกับตัวแรกที่เป็นเทรดทองไทยนะครับ ตัวนั้นเนี่ยผมเนี่ยจะต้องใช้เงินนะครับจำนวน สองแสนห้าหมื่น บาทนะครับในการทำกำไร หนึ่งพัน บาทเท่ากัน เห็นไหมครับว่าต่างกันมากนะครับ การเทรดแบบฟิวเจอร์เนี่ยเราจะได้เรื่องของ leverage หรือว่าใช้เงินทุนที่น้อยกว่านะครับในการทำกำไรนั่นเองนะครับ และที่สำคัญนะครับของการเทรดฟิวเจอร์เนี่ยคือเขามีอายุสัญญาด้วย ยกตัวอย่างเช่นเราสามารถ อ, ออกออเดอร์นี้นะครับผมแล้วเราก็จะต้องปิดออเดอร์ภายในหนึ่งเดือนข้างหน้าแบบนี้นะครับ เราก็จะต้องปิดออเดอร์ภายในหนึ่งเดือนข้างหน้า ไม่ว่าหนึ่งเดือนนั้นเราจะกำไรหรือขาดทุนเราก็จะต้องปิดนะครับ เพราะว่าอายุสัญญาของเขามีให้เราแค่หนึ่งเดือนนะครับ โดยการเทรดนะครับผมจะแนะนำแค่สองตัวนะครับ ก็คือตัวของทองไทยนะครับ แล้วก็ตัวของ Gold Spot ซึ่งเป็นตัวที่สามที่ผมกำลังจะพูดต่อไปนี่แหละนะครับ ซึ่งตัว Gold Spot หรือว่าทองคำโลกเนี่ยนะครับ เราจะไม่ได้ใช้หน่วยในการเทรดเนี่ยเป็นบาททองไทยแล้วนะครับ ที่เราเคยได้ยินกันบาทละ สี่หมื่น บาทละ ห้าหมื่น เนี่ยจะไม่ได้เทรดในราคาแบบนั้นนะครับ เราจะเทรดในหน่วยที่เรียกว่าดอลลาร์ต่อทรอยออนนะครับ ซึ่งนับกันเป็นเหรียญนะครับ อย่างเช่นทองขึ้นไป สองพัน เหรียญ สามพัน เหรียญแล้ว อันนั้นก็คือที่เขาพูดกันในเรื่องของการเทรดแบบ spot นั่นเองนะครับ หรือว่าทองคำโลก โดยการเทรดแบบ spot นะครับ ต้องบอกนะครับว่ามันยังไม่มีกฎหมายมารองรับนะครับสำหรับการเทรดแบบนี้ในประเทศไทยนะครับผม แต่ต่างประเทศเนี่ยมันถูกกฎหมายนะครับ แต่ในประเทศไทยเนี่ยยังไม่ได้เขาเรียกว่าไม่มีกฎหมายมารองรับ แต่มันก็ไม่ได้ผิดกฎหมายนะครับ สามารถที่จะนำรายได้ไปยื่นภาษีอะไรเนี่ยได้ตามปกติเลยนะครับ แต่ว่าไอ้ตัวสองแบบแรกนะครับก็คือเทรดทองไทยนะครับ แล้วก็ตัวเทรด ที เอฟ เอ็กซ์ หรือว่า Gold Future เนี่ย อันนี้มีกฎหมายในประเทศไทยรองรับถูกต้องตามกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ตัวเทรดแบบ spot นะครับ ที่ผมจะแนะนำเนี่ยมันจะ ยังไม่มีกฎหมายมารองรับนะครับ อันนี้ต้องบอกตรงๆนะครับ แต่มันก็ไม่ได้ผิดกฎหมาย โดยการเทรดแบบ ซี เอฟ ดี เนี่ยนะครับผมหรือเทรด Gold Spot เนี่ยเราจะเทรดผ่านโปรแกรมที่ชื่อว่า MetaTrader นะครับหรือที่เราเรียกย่อๆว่า เอ็ม ที โฟร์ เอ็ม ที ไฟว์ นั่นเองนะครับ โดยส่วนตัวผมแนะนำให้ใช้ เอ็ม ที ไฟว์ นะครับ เพราะว่าทันสมัยกว่าแล้วก็มีเครื่องมือให้เทรดเยอะกว่านั่นเองนะครับ ซึ่งมันอาจจะเป็นโปรแกรมใหม่สำหรับใครหลายๆคนนะครับที่เพิ่งเข้ามาเทรด Gold Spot นะครับ แต่ว่ามันมีบัญชี demo หรือว่าบัญชีทดลองเนี่ยให้เราสามารถเข้าไปลองใช้ระบบเทรดได้จริงนะครับ แต่ว่าไม่ได้เงินจริงนะครับ เขาจะมีเงินทดลองมาให้เทรด เราสามารถไปเรียนรู้วิธีการออกออเดอร์ กด buy กด sell ยังไงนะครับผมทำกำไรยังไง แล้วก็ล็อกกำไรเลื่อน เอส แอล ยังไง สามารถทำได้กับกราฟจริงเลยนะครับ อันนี้แนะนำว่าให้ลองไปใช้บัญชีทดลองในการเทรดระบบนี้ก่อนนะครับ ข้อดีของการเทรดแบบ spot คืออะไรนะครับ คือเราไม่จำเป็นต้องไปกังวลเรื่องค่าเงินบาท ทองที่มันขึ้นจริงๆนะครับ ทองโลกที่ขึ้นจริงๆเนี่ยเราก็จะได้กำไรจริงๆเลย โดยไม่ต้องมาคำนึงถึงเรื่องค่าเงินบาทมันจะแข็งหรือเปล่า มันจะอ่อนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นข้อดีของการเทรดแบบ spot นั่นเองนะครับ โดยการเทรดแบบ spot เนี่ยเราก็จะได้เลเวลเลทนั่นเองนะครับ คล้ายๆกับการเทรดแบบ future เลย คือเราใช้เงินลงทุนที่น้อยมากนะครับในการทำกำไรเท่าๆกันกับการเทรดทองสองรูปแบบแรกนะครับ โดยเงินลงทุนเริ่มต้นนะครับของการเทรดแบบ spot เนี่ยก็จะอยู่แค่ ยี่สิบ ดอลลาร์เท่านั้นนะครับผมสำหรับบางโบรกเกอร์นะครับ ยี่สิบ ดอลลาร์เนี่ยประมาณแค่ เจ็ดร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ เราก็สามารถที่จะทำกำไรจากการเทรดแบบ spot ได้แล้วนะครับ แต่โดยส่วนตัวผมไม่ได้แนะนำให้นำเงินแค่ ยี่สิบ ดอลลาร์ไปเทรดนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างเสี่ยงที่พอร์ตจะแตกหรือว่าพอร์ตจะล้างนั่นเองนะครับ โดยส่วนใหญ่นะครับก็จะแนะนำที่ หนึ่งร้อย ดอลลาร์ขึ้นไปนะครับในการเทรด คือ หนึ่งร้อย ดอลลาร์เนี่ยเราก็สามารถที่จะออกเราสามารถที่จะซื้อทองเนี่ยหนึ่งออนซ์ได้แล้วนะครับ โดยออกหลอตขั้นต่ำของเขาเนี่ยจะมีหลอตขั้นต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ถ้าเราออก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เนี่ยสมมติว่าทองขึ้นไปที่ สิบ เหรียญเนี่ยเราก็จะทำกำไรได้แล้ว สิบ เหรียญนั่นเองหรือประมาณ สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม แต่ถ้าเราเทรดในหลอตที่สูงกว่านั้นนะครับ เช่น ศูนย์จุดศูนย์สาม นะครับ เราก็จะได้กำไรแล้ว หนึ่งพัน บาทนั่นเองนะครับ โดยที่เราใช้เงินลงทุนแค่ สามพัน บาท ซึ่งจะต่างกับการเทรดทองแบบ สอง ตัวแรกมากๆนะครับ อันนี้โดยส่วนตัวผมเนี่ยก็เทรดตัวของ spot อยู่เหมือนกันนะครับผม เพราะว่าตัวของทองไทยแล้วก็ตัวของ ที เอฟ อี เอ็กซ์ เนี่ยมันใช้เงินลงทุนเริ่มต้นค่อนข้างเยอะนะครับ ผมก็เลยเลือกมาเทรดแบบ spot เพราะมันใช้เงินลงทุนน้อย แต่ข้อเสียของมันก็คือไม่สามารถที่จะรับเป็นทองจริงได้นะครับ และก็มันก็มีความเสี่ยงด้านของราคาขึ้นลงที่ค่อนข้างผันผวนกว่าราคาทองไทยด้วยนั่นเองนะครับ และข้อดีข้อต่อมานะครับสำหรับการเทรด spot นะครับก็คือค่า spread ของมันต่ำมากๆนะครับ ส่วนต่างระหว่างราคาซื้อและราคาขายเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ เซนต์แค่นั้นนะครับ ยี่สิบ เซนต์ก็ประมาณ เจ็ด บาทนะครับ ซึ่งเทียบกับการเทรดทองไทยนะครับที่มีค่าบล็อกอยู่ประมาณ ห้าสิบ บาท หรือส่วนต่างราคา ห้าสิบ บาทเนี่ยโอกาสที่เราจะทำกำไรเนี่ยก็จะยากขึ้นนั่นเองนะครับ แต่การมาเทรดแบบ spot และค่า spread ต่ำๆแบบนี้เนี่ยการที่เราจะทำกำไรเนี่ยบางคนเขาสามารถทำกำไรเป็นรายนาทีได้เนี่ยก็สาเหตุเป็นเพราะว่าค่า spread ของมันค่อนข้างแคบนั่นเองนะครับผม ผมยกตัวอย่างเช่นถ้าทองขึ้นไปแค่หนึ่งเหรียญเนี่ยเราก็กำไรแล้วนะครับ และวันหนึ่งทองเนี่ยมันวิ่งกันเป็นร้อยเหรียญนะครับผม แต่ผมไม่ได้แนะนำว่าให้ทำกำไรแค่หนึ่งเหรียญนะครับ อันนั้นก็กำไรน้อยเกินไปไม่คุ้มค่าไฟเท่าไหร่นะครับ และการเทรดแบบ spot เนี่ยเราสามารถที่จะทำกำไรได้ทั้งฝั่งของขาขึ้น แล้วก็ขาลงเลยนะครับ ที่สำคัญมันไม่มีอายุสัญญามากำหนดแบบตัวของ ที เอฟ อี เอ็กซ์ ด้วยนะครับ เราสามารถที่จะ Short นะครับ ถ้าเป็นใน ซี เอฟ ดี หรือว่าการเทรดแบบ spot เนี่ย เขาจะเรียกว่า ซี เอฟ ดี นะครับ การ short เนี่ยก็คือการ sell ทองนั่นเองนะครับ เราสามารถ sell ทองเนี่ยได้นานเท่าไหร่ก็ได้นะครับตราบเท่าที่เราคิดว่ามันจะลงไปต่อนั่นเองนะครับ หรือเราจะ buy ทองแล้วก็ถือไว้นานเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ไม่มีอายุสัญญามากำหนดนะครับว่าคุณจะต้องปิดสัญญา คุณจะต้องปิดสถานะ position ภายในเดือนนี้ปีนั้นอะไรนี้นะครับ ผมเคยเห็นคนที่ถือสถานะ buy เนี่ย มากที่สุดนะครับ ที่ผมเคยเห็นเนี่ยอยู่ประมาณ สามถึงสี่ ปีเลยนะครับ ก็คือ buy มาตั้งแต่ทองอยู่ที่ พันแปดร้อย เหรียญเนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้ปิดเลยก็มีนะครับผมก็คือถือ run trend ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อดีของการเทรดแบบ spot นั่นเองนะครับ ที่สำคัญเลยคือมันสามารถที่จะล็อกกำไรเอาไว้ได้ด้วยนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมติวันนี้ผมเข้าเทรดที่ราคา สามพันสามร้อย เหรียญนะครับ ปรากฏว่าทองขึ้นไปที่ สามพันห้าสิบ เหรียญนะครับ แต่ผมยังไม่ได้ปิดออเดอร์ยังไม่ได้ปิดทำกำไร ผมอยากไปลุ้นที่ว่าทองเนี่ยมันอาจจะไป สามพันสี่ร้อย หรือเปล่า แบบนี้เนี่ยผมสามารถเลื่อน stop loss ผมขึ้นไปกลายเป็นว่า ผมขอกำไรสัก ยี่สิบ เหรียญก็ได้นะครับ ก็คือเลื่อน stop loss ขึ้นไปที่ สามพันยี่สิบ เหรียญนะครับ ตอนนี้ราคาปัจจุบันอยู่ที่ สามพันห้าสิบ เหรียญ ปรากฏว่ามันไม่ไป สามพันสี่ร้อย ครับ มันลงกลับมาที่เดิมนะครับ กลับมาที่ สามพันสามร้อย ผมก็จะไม่ขาดทุนนะครับ ผมจะได้กำไร ยี่สิบ เหรียญนะครับ แปลว่าถ้าผมทำแบบนี้เนี่ย ผมก็จะมีแต่กำไรกับกำไรนะครับ ก็คือกำไรน้อยกับกำไรมากแค่นั้นเองนะครับ อยู่ที่ว่ากราฟเนี่ยมันจะไปในทิศทางที่เราคาดการไว้หรือเปล่า โดยสรุปนะครับ ถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยผมแนะนำว่าให้ลองไปเทรดทองไทยดูก่อนนะครับ เพราะว่าทองไทยเนี่ยมันเทรดง่ายแล้วก็ราคาไม่ผันผวนมากนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือมันเราเนี่ยชินกับราคาของทองไทยมากกว่านั่นเองนะครับ ส่วนตัวของ ที เอฟ อี เอ็กซ์ เนี่ยผมไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าเงื่อนไขของมันค่อนข้างเยอะ แล้วก็ใช้เงินลงทุนที่ค่อนข้างสูงพอสมควร และไม่สามารถรับเป็นทองจริงได้ด้วยนะครับ แต่ถ้าเทรดทองไทยปกติเนี่ย ถ้าเราเทรดผิดทางเราก็ยังได้ทองมาอยู่นะครับผมเรายังไม่ได้ขาดทุนทันทีนะครับ เพราะยังไงทองในระยะยาวนะครับ ห้า ปี สิบ ปีต่อให้เราติดดอยเนี่ย มันก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่นั่นเองนะครับ เราจะไม่ได้เป็นผลขาดทุนแบบตลอดไปนะครับผม และตัวที่ สาม คือเรื่องของ Gold Spot อันนี้เนี่ยเทรดไปก็ไม่ได้ทองจริงก็จริงนะครับ แต่ว่าด้วยความที่มันใช้เงินลงทุนที่ต่ำมากๆนะครับ ก็คือประมาณ หนึ่งร้อย ดอลลาร์นะครับ ถ้าขั้นต่ำหรือถ้าขั้นต่ำเริ่มต้นเลยเนี่ยก็คือ ยี่สิบ ดอลลาร์นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะสร้างผลตอบแทนได้นะครับ จากเงินลงทุนน้อยๆนะครับสำหรับใครนะครับผมที่สนใจในการเทรด Gold Spot หรือว่าทองคำโลกนะครับ ผมแนะนำให้เทรดเป็นบัญชี demo หรือบัญชีทดลองก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะรู้ว่าระบบของมันทำงานยังไงกด buy กด sell ยังไงนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจในการเทรด Gold Spot หรือว่าทองคำโลกนะครับ ผมก็แนะนำอยู่แค่สองโบรกเกอร์นะครับ ก็คือตัว Exness นะครับ แล้วก็ เอ็กซ์ เอ็ม นะครับ เพราะว่าสองโบรกเกอร์นี้เป็นโบรกเกอร์ที่น่าเชื่อถือที่สุด และได้เรตติ้งดีที่สุดแล้วนะครับ ในโบรกเกอร์ที่ คนไทยเทรดกันทั้งหมดนะครับผมในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย Exness ก็ได้อันดับหนึ่งของประเทศไทยเราด้วยนะครับผมซึ่งความน่าเชื่อถือของโบรกเกอร์เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับในการที่เราจะพิจารณาในการเปิดบัญชีนะครับ โดย เอ็กซ์ เอ็ม แล้วก็ Exness นะครับเขาก็เปิดมาเนี่ยมากกว่า สิบห้า ปีแล้วนะครับผมอย่าง Exness เนี่ยก็ สิบเจ็ดสิบแปด ปีแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับส่วนตัวผมเองเนี่ยก็ใช้ตัวของ Exness อยู่ด้วยนะครับเพราะว่ากราฟมันเนี่ยค่อนข้างนิ่งนะครับผมเนี่ยใช้มาหลายโบรกเกอร์มากๆนะครับแต่รู้สึกว่าตอนนี้นะครับ Exness เนี่ยจะเป็นโบรกเกอร์ที่นิ่งที่สุดนะครับในเรื่องของค่า spread ไม่ว่าจะเป็นช่วงข่าวแรงหรือช่วงปกติกราฟเขาเนี่ยจะเสถียรมากๆนะครับแล้วก็เวลาถอนเนี่ยก็ได้เงินไวด้วยนะครับไม่เกิน สิบห้า นาที ถ้าเราไปเลือกโบรกต่างประเทศอื่นๆนะครับบางทีเนี่ยต้องรอเป็นวันเลยนะครับกว่าที่เงินจะเข้านะครับแล้วก็ลิงก์ข้างล่างนะครับถ้าสมัครเนี่ยก็ต้องบอกตรงๆนะครับว่าผมก็จะได้เป็นค่าคอมมิชชั่นด้วยนะครับผมหรือว่าค่าแนะนำเพื่อนนั่นเองนะครับโอเคครับวันนี้ก็เท่านี้นะครับใครที่มีคำถามนะครับเกี่ยวกับทองคำแท่งหรือว่าทองรูปพรรณนะครับหรืออยากมาแชร์อะไรเกี่ยวกับการเทรดเนี่ยก็สามารถที่จะคอมเมนต์ด้านล่างไว้ได้เลยนะครับวันนี้ก็เท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ